大家好，今天我们来学习中文吧。สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนกันเถอะค่ะ พบกับเหล่าชื่อฝน กันอีกเช่นเคยนะคะ เหล่าชื่อจะมาสอนเรื่องอะไรในสัปดาห์นี้ของชั้นประถมศึกษาปีที่สอง อืม ให้ทายดีกว่า เรื่องนี้จะเกี่ยวกับบุคคลที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดค่ะนักเรียน ใครกันนะที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุด อยู่บ้านเดียวกับเราด้วยนะ อืม ติ๊กตัก ติ๊กตัก คิดออกไหมเอ่ย เราชื่อเฉลยเลยละกันนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับครอบครัวกันค่ะ จะมีคำไหนบ้าง ไปดูกันเลย คำศัพท์คำแรกที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ คำที่หนึ่ง คุณตา คุณตาภาษาจีนอ่านว่า ไหว้กง ไหว้กง อีกรอบนึงนะคะนักเรียน คุณตาอ่านว่า ไหว้กง ไหว้กง ต่อไป คุณยาย คุณยายภาษาจีนอ่านว่า ไหว้โผไหว้โผ อีกรอบนึงนะคะนักเรียน อย่าลืมอ่านตามเหล่าชื่อด้วยนะ คุณยายอ่านว่า ไหว้โผ ไหว้โผ ต่อไป คุณย่า คุณย่าภาษาจีนอ่านว่า ไหนนาย ไหนนาย อีกรอบนึงนะคะนักเรียน คุณย่าภาษาจีนอ่านว่า ไหนนาย ไหนนาย ต่อไปคุณปู่ คุณปู่ภาษาจีนอ่านว่า เย่เย่ เย่เย่ อีกรอบนึงนะคะนักเรียน อย่าลืมอ่านตามเหล่าชื่อด้วยนะ คุณปู่อ่านว่า เย่เย่ เย่เย่ ต่อไป คุณพ่อ คุณพ่อภาษาจีนอ่านว่า ป้าปะ ป้าปะ อีกรอบนึงนะคะนักเรียน อย่าลืมอ่านตามเหล่าชื่อด้วยนะ พ่อภาษาจีนอ่านว่า ป้าปะ ป้าปะ ต่อไปนะคะ มีคุณพ่อก็ต้องมีคุณแม่ คุณแม่ภาษาจีนอ่านว่า มาม่า มาม่า อีกรอบนึงนะคะนักเรียน อย่าลืมอ่านตามเหล่าชื่อด้วยนะ คุณแม่ภาษาจีนอ่านว่า มาม่า มาม่า ต่อไป พี่ชาย พี่ชายภาษาจีนอ่านว่า เกอเกอ เกอเกอ อีกรอบนึงนะคะนักเรียน อย่าลืมอ่านตามเหล่าชื่อด้วยนะ พี่ชายอ่านว่า เกอเกอ เกอเกอ ต่อไปนะคะนักเรียน มีพี่ชายก็ต้องมีพี่สาว พี่สาว ภาษาจีน อ่านว่า เจี๋ยเจีย เจี๋ยเจีย อีกรอบนึงนะคะนักเรียน อย่าลืมอ่านตามเหล่าชื่อด้วยนะ พี่สาว อ่านว่า เจี๋ยเจีย เจี๋ยเจีย ต่อไป น้องชาย น้องชายภาษาจีนอ่านว่า ตี้ติ ตี้ติ อีกรอบนึงนะคะนักเรียน อย่าลืมอ่านตามเหล่าชื่อด้วยนะ น้องชายอ่านว่า ตี้ติ ตี้ติ ต่อไปคำสุดท้าย คำสุดท้ายน้องสาว น้องสาวภาษาจีนอ่านว่า ไม่เหมย ไม่เหมย อีกรอบนึงนะคะนักเรียน อย่าลืมอ่านตามเหล่าชื่อด้วยนะ น้องสาวภาษาจีนอ่านว่า ไม่เหมย ไม่เหมย สำหรับคำศัพท์ครอบครัวเกี่ยวกับภาษาจีนเนี่ย ก็ได้จบลงแล้วนะคะ มีทั้งหมด สิบ คำ ให้นักเรียนเนี่ยจดคำทำแบบฝึกหัดในสมุดแบบฝึกหัดด้วยนะคะ อย่าลืมนะ สำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะ บ๊ายบาย